วันนี้นะคะเราจะทำน้ำพริกหนุ่ม ใช่ป่ะน้ำพริกหนุ่มก็มันจะพริกยาวๆใช่ไหมแต่ว่าบังเอิญเราไปเห็นใน TikTok ก็เป็นแบบคลีนเขาว่าใช้น้ำพริกเอ้ยไม่ใช่เขาใช้พริก พริกหนุ่มสีเขียว ใช่ไหมแล้วก็ หอมแดงกระเทียม แล้วก็ใส่เกลือเสร็จเลยเราก็เลยอยากจะลองทำดูบ้างว่ามันจะออกมาเป็นยังไงเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงด้วย เดี๋ยวไปลองทำกันเลยว่ามันจะยากหรือมันจะง่ายหรือมันจะออกมาเป็นยังไงไปดูกัน ไปดูส่วนผสมก่อน นะคะเดี๋ยวเราจะทำน้ำพริกหนุ่ม ก็พริกมันก็บอกอยู่เนาะว่า พริกหนุ่มโอเคตอนแรกเราซื้ออันนี้เราซื้อทีหลัง ถ้าเราได้ที่นี่ก่อนเราก็จะไม่ได้มีถุงเล็กถุงน้อยคือตอนแรกเราไปมันจะมีถุงแค่ละสองเม็ด ที่ท็อป แล้วเรารู้สึกว่าหกเม็ดมันน่าจะไม่พอถ้วยเราก็เลยซื้อมาเพิ่มแล้วก็ต้องใส่หอมแดงแล้วมันมีหอมแดงแบบ ปอกแล้วเราก็เอามาด้วยเผื่อไว้งั้นแหละเรามีกระเทียมด้วยแล้วก็ผักแก้มก็มีแตงกวา ถั่วพูแล้วก็ผักกาดเดี๋ยวอันนี้ต้องลวกแต่คงไม่ได้เยอะขนาดนี้เดี๋ยวไปดู ขั้นตอนต่อไปกันเลย
เราจะใช้หม้อ
ทอดเป็นองค์ประกอบในการ ทำให้พริกมันดูไม่ไหม้เดี๋ยวเราจะใส่พริกวางลงไปในหม้อทอด มันก็จะวางไปอย่างนี้เลย จริงๆมันต้องเอาไปล้างน้ำไหมเนี่ยงั้นเดี๋ยวเราไปล้างน้ำก่อนเนาะ ล้างมาแล้วนะคะเราก็จะเรียงลงไปในหม้อทอดของเรา เพราะว่าเราจะให้มันแบบออกมาแบบ มีความเกรียมๆแล้วก็ใส่กระเทียมต้นหอมลงไป เอ้ยไม่ใช่กระเทียมต้นหอมกระเทียมหอมแดงใส่ลงไปนะคะ ไม่ได้แค่นี้นะเอาในนี้ด้วยอันนี้เราไม่ได้ล้างเพราะว่าเขาซีนเขาปอกมาแล้วแล้วซีนมาแล้วเราก็จะใส่ลงไป ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราเข้าหม้ออบนะคะ นี่ ใส่เข้าไป แล้วเราก็ใช้ไฟประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบแล้วกันเนาะก็ดูใช้เดี๋ยวเราเทสที่สิบนาทีก่อนว่ามันจะออกมาเป็นแบบเกรียมๆเหมือนทอดกระทะไหมนะจะเอาแตงกวาไปล้างนะคะ นี่ใส่ตัวนี้เดี๋ยวไปล้างน้ำแล้วก็เอาถั่วพูไปล้างส่วนอันนี้เดี๋ยวเราจะเอาไป ลวกก็อาจจะ จะไปดูกันเออ แล้วก็คงจะฉีกเป็นชิ้นๆชิ้นๆชิ้นๆแล้วก็เอาไปลวกนะคะที่อยู่ในเตาอบของเรานี่ใช้หม้อทอดได้แล้วเดี๋ยวเราจะนำทั้งหมดนี้ไปใส่เครื่องปั่นนะคะ เราก็จะเอาพริกนะคะตอนนี้เราหยิบเราจะใส่ในโถปั่นนะคะเราไม่มี โคกนะคะเราก็เอาใส่ลงไป เอา ทั้งหมดนี้ใส่ลงไปในนี้ มันร้อนอยู่นะคะเราก็เลยต้องใช้ที่คีบ อุ้ยหล่นไปหนึ่ง แล้วคีบให้หมดนะคะ เพราะว่ามันจะได้แบบครบรสเนาะ ทั้งกระเทียมแล้วก็หอมแดงของเราเราก็จะใส่เข้าไปให้หมด ก็ถ้าใครไม่ได้มีเตา หม้ออันนี้ก็ใช้ ใช้เตาแก๊สได้นะคะ เสร็จแล้วตัวพริกของเรานะคะ เราก็ใช้ที่คีบนะคะ คีบขึ้นมานะคะ แล้วก็ตัดตรงหัวมัน ตัดตรงหัวมันเราไม่เอาอะฮะ แล้วก็เอาตัวมันใส่ลงไป เนี่ย ตัดหัวทิ้งนะคะ แล้วก็คีบคีบใส่เข้าไปให้หมดเลยนะคะ ใส่ไปในโถให้หมด โถเราจะดูเล็กไปป่ะ แล้วก็ยัดเข้าไปเลยนะคะ ไม่ต้องเกรงใจ เพราะว่าเดี๋ยวพอปั่นมันก็จะไปนอนก้นหมด ยัดเข้าไป กดกดมันลงไปนะคะ เราตัดหัวจุกมันทิ้งก่อน คือตอนแรกที่เราไม่ตัดตั้งแต่แรกเพราะว่าเดี๋ยวมันไประเบิดในหม้อเนาะ แค่นี้มันก็เกือบระเบิดแล้ว เม็ดพริกมันจะกระจาย อ่ะ เราก็ใส่เข้าไป ในโถของเรานะคะ เมื่อทุกอย่างลงไปอยู่ในนี้หมดแล้วนะคะ ปิดฝาจ้า ให้ลงล็อก แล้วก็เอา เครื่องใส่ลงไป วางให้พอดีแล้วก็กด ก็ไม่ต้องละเอียดมากก็แค่นี้พอ เสร็จปุ๊บเราก็เปิดฝาใส่เกลือ เราก็จะใช้เกลือสีชมพูนะคะ ตักเกลือลงไป ประมาณช้อนตวงของเขา โรยโรยลงไป ใส่ไปอีกนิดนึง เพิ่มรสชาติ นะคะ แล้วก็ ปั่นอีกนิดนึง คือจริงๆใช้คนก็ได้นะคะ แต่ว่ามัน ปั่นก็โอเคอะ ใส่ลงล็อกแล้วก็ปั่นอีกทีหนึ่ง มันก็จะม้วนตัวลงไปเอง อ่ะ โอเค เราก็จะได้น้ำพริกหนุ่มที่ละเอียดมาก ควัน ถ้าอันนี้ใช้เครื่อง ถ้าใช้สากกระเบือตำมันก็จะมีความเป็นละเอียดน้อยกว่านี้ แต่บังเอิญว่าเราใช้เครื่องปั่นมันก็จะละเอียดมากเลย เสร็จแล้วนะคะ น้ำพริกหนุ่มบดละเอียด อันนี้ เราก็ใช้เกลือสีชมพูช่วยเพิ่มรส วันนี้เราไม่ เราเป็นแบบคลีนไม่ใช้น้ำปลานะคะ แล้วก็ผักของเราผักสด แล้ววันนี้ก็แก้มด้วยหมูกรอบ ก็ฝากติดตามเจี๊ยบเข้าครัว ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วเจอกันใหม่กับเมนูหน้า มาตามดูกันนะคะว่าจะเป็นเมนูอะไร